บัตรกดเงินสด อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที วงเงินสูงจะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกัน
สมัครสินเชื่ออนุมัติไวมากภายใน สามสิบ นาที แถมยังสมัครออนไลน์ไม่ต้องเดินทางไปที่สาขา อนุมัติรับเงินทันทีถูกกฎหมายอีกด้วย เหมาะสำหรับใครที่ต้องการใช้เงินฉุกเฉิน ไม่ต้องไปเสี่ยงกู้กับเงินกู้นอกระบบ เพราะดอกแพงมาก ส่งอาทิตย์ละครั้ง แล้วดอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าไม่จ่ายก็มาตามถึงหน้าบ้าน แล้วคุณยังจะเสี่ยงอีกหรอ กับเงินกู้นอกระบบ วันนี้ผมมีสินเชื่อมารีวิวให้เพื่อนๆ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ สาระดีๆทั้งเรื่องการเงินและก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้ผมมีสินเชื่อที่จะมารีวิวนะครับ เป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสดนะครับ จะเป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสดอะไรเดี๋ยวไปรับชมนะครับก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ
บัตรกดเงินสด เค ที ซี ดอกเบี้ยต่ำ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพื่อเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ เอาเป็นสินเชื่อบัตรกดเงินสด อนุมัติไวสุด สามสิบ นาที มีให้เลือกบัตรอยู่ สอง ประเภท บัตรทางด้านซ้ายเป็นบัตรกดเงินสดแบบ Mastercard ครอบคลุมร้านค้ามากกว่า ส่วนทางด้านขวาเป็นบัตร Union Pay อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไปต่างประเทศ และวันนี้เราก็จะมารีวิวบัตรทางด้านซ้ายกันนะครับ ก็คือ Mastercard นะครับ ว่าเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นของบัตรกดเงินสด เค ที ซี นะครับ สมัครง่ายไม่ต้องค้ำนะครับ เงินเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถสมัครได้ครับ อนุมัติไวภายใน สามสิบ นาที ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดบัตรนะครับ ชำระขั้นต่ำหรือชำระเต็มจำนวนก็สามารถทำได้นะครับ แล้วใครบ้างที่จะสามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ สัญชาติไทยนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี รายได้ขั้นต่ำนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับ อายุการทำงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ ทั้งที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานนะครับ มาดูทางด้านเอกสารกันนะครับ ว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรกันบ้างนะครับ เอกสารการสมัครนะครับ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของผู้กู้นะครับ หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนล่าสุดนะครับ ฉบับจริง สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลังนะครับ หก เดือน เป็นชื่อของผู้กู้นะครับ สำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีที่ต้องการรับเงินโอนก้อนแรกนะครับ เฉพาะบัญชีที่มีชื่อผู้กู้เท่านั้นนะครับ มาดูวิธีการสมัครนะครับ สมัครออนไลน์ด้วยตนเองครับ เพียงเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงนะครับ และไฟล์ภาพเอกสารรายได้นะครับ และทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ เลือกสมัครผลิตภัณฑ์แล้วเลือกบัตรที่ต้องการสมัครนะครับ กรณีสมัครไม่สำเร็จในคราวเดียว สามารถกลับมาทำรายการต่อ โดยเลือกเข้าสู่ระบบเพื่อเพื่อทำการสมัครต่อ สอง ถ่ายภาพและยืนยันข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนที่ใช้ต้องเห็นข้อมูลบัตรชัดเจนและยังไม่หมดอายุนะครับ สาม นะครับ กรอกข้อมูลที่อยู่และข้อมูลส่วนตัวนะครับ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนตามที่ระบบต้องการนะครับ สี่ นะครับ กรอกข้อมูลบริการเบิกถอนเงินก้อนแรกนะครับ สามารถเลือกไม่รับบริการนี้ได้นะครับ ห้า นะครับ อัปโหลดเอกสารนะครับ ดูวิธีการอัปโหลดและดูตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนนะครับ หก นะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ผู้ใช้งานแอปกรุงไทยเน็กนะครับ สามารถเลือกช่องทางนี้ได้ หากต้องการเลือกแอปธนาคารอื่นให้เลือกยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี โดยคุณต้องเคยสมัครบริการ เอ็น ดี ไอ ดี มาก่อนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับบัตรกดเงินสด เค ที ซี นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับ และก็ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ